เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพียงน้อยใส่น้องลงมาสุขสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากาสิมาพอกับเพื่อนๆจะเสาจักน้อยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมในเลขของเฮาในคลิปนี้ก็ยังเป็นเลขบนอยู่นะครับเนาะนะครับผมที่แรกเฮาว่าเฮาสิลงเลขมาครบ2ตัวล่างให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมแต่ว่านะครับเฮาก็ยังนะครับเนาะ ยังบ่ทันใน คักใจอยู่นะครับสำหรับเลขบนของเฮานะครับเนาะในเลขบนนะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่2สูตรที่1นะครับเนาะก็เป็นวิ่งบนตัวเดียวที่เฮาให้เพื่อนๆไปนะครับเพราะมันได้เลข5นะครับเนาะได้เลข5ตัวเดียวนี่นะครับเนาะนี่นะครับในสูตรนี้นะครับคือวิ่งบนตัวเดียวตัวนี้นะครับมันได้เลข5นะครับได้เลข5เฮาก็เลยเอาสูตร2ตัวมาเทียบนะครับ สูตร2ตัวมาเทียบเนี่ยวิ่งบน2ตัว0กับ5กับส้น5นะครับในสูตรที่3นี่นะครับเฮาเก่ามาส้นอีก ก็ได้0กับหาเก่านะครับมันก็ยังได้เลขตัวเดียวกันอยู่นะครับยังได้เลขตัวเดียวกันมันบ่แตกต่างกันเลยนะครับเนาะหรือมันจะมา5 5 5 5 5นี่บ่มันหลายสูตรเนาะมีแต่เลข5 5 5 5เอานะครับมันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งละที่มันบ่คือ5เนี่ยมันจะบ่ได้5ถ้ามันไม่ได้5นะครับ เฮาก็สิเอามีคู่นะครับเพื่อจะเอามาชนกับหลัก10หลักหน่วยเนาะถ้า5ตัวนี้เอาไปเทียบแล้วมันก็จะชนหลัก10เนี่ยหลัก10นี่ครับเนาะหลัก10กับหลัก10ตัวนี้เป็น5นะครับเนาะเป็น5นะครับก็จะเด่นไปที่เลข5เพราะมันชนหาเลยในหลัก10นะครับ ในหลัก10ก็ชน5นะครับแล้วว่าหลักหน่วยวะเนี่ยหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับในหลักหน่วยนี่มันบ่มีหานะครับ ถ้ามันเป็น5 5มันก็เป็นยากอยู่เพราะว่าในหลักหน่วยมันบ่มีหามันมี3 4 3 4 7 1เขาจับมาแล้วได้3 4 1นะครับเอามาชนสูตรหาตัวเนี่ยสูตรหาตัวได้0 1 2 3 4นะครับเอามันก็จับเทียบเราก็ได้1 3 4นะครับ1 3 4ก็จะได้เลขเก้าคู่นี่แหละนะครับได้เลขเก้าคู่แต่ว่ากระเด็นไปที่5นะครับเนาะเด่นไปที่5นะครับเนาะในตัวนี้นะครับ เรียววันที่นี่5ตัวนี้นะครับเนาะ ถ้ามาจับมันก็จะได้3คู่นะ5 1 5 3 5 4นะครับ5 1 5 3 5 4แต่ยังไงก็ดีนะครับก็3คู่กับหลายนะครับ3คู่กับหลายแต่ว่านะครับเฮากะอยากนะครับเนาะเอาคักๆรถนะตัวเดียวแขนๆรถนะว่าสันมานะครับเนาะตัวเดียวแขนๆนะครับถ้ามันบอชนเฮากะจับคู่เลยก็ว่าได้นะครับเนาะจับคู่เลยก็ว่าได้ในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นั่นก็คือเป็นเลข วิ่งบนตัวเดียวนะครับแต่ว่าสูตรนี้นะครับเนาะเข้าไปถึง3หลักเลยนะครับ110หน่วย110หน่วย110หน่วยไปเลยนะครับเนาะในเลขสูตรนี้เนาะนะครับ110หน่วย110หน่วยเลยนะครับเนาะนะครับให้การประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้ที่เรียบร้อยนะครับใช้หลักร้อย3ครั้งนะครับแล้วก็101 1ครั้ง10 1 1ครั้งหน่วย2 3ครั้ง13 2ครั้งบวก6คนที่ได้เลขตัวเดียวนะครับเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราเสียเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเนาะ นะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้นะครับเดินมาทั้งหมดแต่13งวดงวดล่าสุดเป็นงวดที่13เนาะนะครับผมแล้วการนะครับการประมวลผลนะครับผมเฮากะมาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะกะนี่ในงวดที่1เลยนะครับเนาะนะครับ2 2เป็น6นะครับเนาะ2 2 3เป็น6ได้6นะครับเนาะ 101นะครับ101ก็จะเป็นเลข3นะครับเนาะนะครับมันแจ้งเขามันมั่วเลยนะครับเนาะ101คือเลข3นะครับ11คือเลข5นะครับเนาะหน่วย2ก็คือเลข4 3เทียบเป็น4 3 12ได้2นะครับเนาะแล้วก็10ครั้งที่3มันก็เลข2นะครับ2 2 2เทียบเป็น4นะครับเนาะบวก6คงที่ ตัวคงที่เป็น6เลยนะครับบวกกันไปเลยนะ3 6เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก0ก็ได้6ได้6นะ ได้6นะครับเนาะได้6ในตัวนี้นะครับ แล้วเลข6ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาหลักหน่วยมันออก4 4 6เนี่ยนะครับเนาะ4 4 6นะครับในงวดต่อมานะครับประมวลผลได้เลข5เลข5ตัวนี้มาในหลัก นะครับ10นะครับเนาะ มาในหลัก10แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลออกมาได้เลข0ได้เลข0 0มาหลักหน่วย อันนี้ก็วิ่งบนตัวเดียว นะครับแล้วงวดต่อมาก็ได้เลข0หน่วยอีกนะครับเนาะได้เลข0อีกนะครับในงวดนี้แต่ว่าในงวดนี้เลข0มาหลักร้อยนะครับ นี่ครับมาหลักร้อย097นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาได้เลข5นะครับ ได้เลข5นะครับแล้วเลข5มาหลัก10นะครับออกไปที่757เนาะงวดต่อมาได้เลข4ก็เลขออกไปที่544เนี่ย544นะครับมา2ตัว นะครับ544งวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาได้7 7ก็มาหลัก10นะครับเนาะ797นะครับ งวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลได้0นะครับได้0 0มาหลักร้อยนะครับเนาะ063นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลได้เลข9ได้เลข9เลข9มาหลัก10นะครับ395เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมาประมวลผลได้เลข6นี่ครับได้เลข6เลข6มาหลักร้อยนะครับมาหลักร้อยนะครับ นี่ครับเนาะงวดต่อมานะครับประมวลผลได้เลข6อีก นะครับได้เลข6อีกงวดนี้มา2ตำแหน่งนะครับ มาร้อยกับมาหน่วยนะครับ เลข6ตัวนี้เนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนี่งวดล่าสุด ได้เลข1นะครับเอ้ยบอแมน บ่เป็นงวดล่าสุดงวดอัน481นะครับได้1เนาะนะครับ81ได้1นะครับ แล้ววันที่นี่งวดล่าสุดนี่ได้8ได้8นะครับมาหลักหน่วยเสยเลยนะครับมาหลักหน่วยเสยเลยนี่นะครับ นี่นะครับเนาะมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ การประมวลผลของเฮานะครับเนาะเพื่อบ่ให้การผิดพลาดนะครับเนาะเพื่อการผิดพลาดเฮาที่ใส่นี่ครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับเนาะ นะครับตามนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาไล่ไปทีละตัวนะครับเนาะไล่ไปทีละตัวนะครับนี่นะครับเนาะ นะครับเฮากะที่ใส่นะครับเนาะหลักร้อยสามเทียนะครับหลักร้อยสามครั้งตัวที่หนึ่ง หลักร้อยสามครั้งนะครับหลักร้อยของเฮาก็คือเลขหานะครับเนาะ 5นะครับเนาะ นะครับหลักร้อยคือเลข5นะครับเนี่ยเลข5 5 3เทียก็เป็น10หาได้5นะครับได้5วาง5นะครับเนาะนะครับแล้วก็เป็นร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1คือเลข7นะ7นะ7นะครับ แล้วก็10ครั้งที่1 10ครั้งที่1ก็เลข2นะเลข2เนาะเลข2นะครับ แล้วก็ต่อไปหลักหน่วยครั้งที่2นะหลักหน่วยครั้งที่2คือเลข7 3เทียนะครับ7 3 21ได้1นะครับเนาะนะครับต่อไปหลัก10ครั้งที่3หลัก10ครั้งที่3คือเลข5 2เทียนะครับ2ครั้ง5 2ครั้งก็จะได้0ได้0นะครับเนาะบวก6คงที่มีเท่านี้นะครับเนาะตำแหน่งที่เราใส่ประมวลผลนะครับนะครับเนาะ5บวก7มันก็เป็น2 2บวก2เป็น4นะครับ4บวก1เป็น5บวก0เป็น5บวก6มันเป็น1นะ ได้1นะครับ ได้1นี่ นะครับเพื่อนๆเอานะครับได้1นะครับเอาแล้วนะครับเนาะเอาแล้วเอาแล้วนะครับเอาแล้ว นะครับแตกต่างแล้วนะครับเนาะแตกต่างแล้วว่ามันสิได้หาคือเก่าว้ายก็ได้หาคือเก่าเนี่ยโพดแล้วนะครับเนาะก็ได้หาคือเก่าที่แนวไหนล่ะนะครับเนาะไม่ได้ตะหาตะหาตะหายันสูได้ก็ได้นะครับเนาะแล้ววันที่นี่สูตรนี้ได้1แล้วเอาใครแหน่จักหน่อยบ้านเนี่ยวันที่ได้หาอีกที่สนอกนะครับเนาะนะครับ วันที่นี่นะครับเพื่อนเนาะเนี่ยครับตัวที่เราจับมาเนาะนะครับที่เราจับมานะครับเนาะหลัก10กับหลักหน่วยนะครับเนาะหลัก10กับหลักหน่วย นี่นะครับเนาะนี่หลัก10นะครับ5 6 7นะครับ1 3 4นี่นะครับเนาะมันก็จะไปที่คู่นี้เลย นี่นะครับเนาะ นั่นบานที่นี่ บานที่นี่นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ5 1 5 1บานที่นี่บุ้ยไงกุ๊บ จังปันจี้หนังละเพื่อนๆเอ้ย บาทนี้ละบาทนี้ละนะครับ บาทนี้แหละทีของเรานะครับไปเลยนะครับ3ตัวกันนะครับ6171 51 6171นะครับ51 6171เด่นแล้ว51เด่นแล้วนะครับ นี่นะครับเนาะ51คู่เดียว โคโลเลยนะครับเนาะ คู่เดียวโคโลนะครับนี่ของแท้นะครับเนาะของแท้เลยบานที่นี่บานที่นี่มันจะมีเห็ดหูหนูหนึ่งนะครับกับปัญหาละนะครับเขาจะต้องไปเบิ้งหลักร้อยนะเด้เดี๋ยวหลักร้อยว่าท่านลงให้เพื่อนเนาะนะครับเขาต้อง ทาหลักร้อยก่อนนะครับเนาะว่าหลักร้อยมีหนึ่งบ่ขันหลักร้อยมีหนึ่งยุงของร้อยอีกแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวหลักร้อยจะเป็นเลขอะไรนะครับเนาะหลักร้อยจะเป็นเลขอะไรนะครับ นี่นะครับหลักร้อยของเรารออยู่นะครับหลักร้อยของเราแม่นเลย งวดที่ผ่านมาได้หากับเก่านะครับเนาะนะครับ อะไร51นะครับ อะไร51ก็บ่ยากรูดก็ได้3ตัวนะครับเนาะกับมันมาอีหลีคันถ้า51มาจริงๆเรารูดหลักร้อยเลยนะครับรูดหลักร้อยเลยเพื่อความชั่วนะ51มาจริงๆไหมถ้า51มาจริงๆเข้ากันรูดหลักร้อยเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่บานที่นี่บ่ชนเลยบ่ชนนะครับเนาะนะครับ เพื่อนๆบ่ชนเนาะเข้ากันสิให้สูตรนี่นะครับเนาะ ให้สูตรนี้เป็นสูตรที่2นะครับเนาะเอาสูตรที่2นะเขียนได้เนาะสูตรที่2นะครับสูตรที่2วิ่งบนตัวเดียวสูตรที่2นะครับ ได้1นะครับเนาะได้1เอาบานที่นี่ วิ่งบนตัวเดียวสูตรที่2ได้1ได้1เขียนตัวใหญ่สำเร็จหาเลยนะครับเนาะเขียนตัวใหญ่ๆสำเร็จ5เลยนะครับ สูตรที่1 กับสูตรที่2สูตรที่1ได้5สูตรที่2ได้1นะครับ บานนี้ตัวนี้ก็สิให้เป็น2ตัวสูตรที่1 2ตัวสูตรที่2เนาะนะครับวิ่งบน2ตัวสูตรที่1วิ่งบน2ตัวสูตรที่2ใส่ซื้อให้มันคล้ายๆกันนะครับคล้องจองกันเนาะมันจังสิจำง่ายวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่1ได้2สินะครับเนาะ นะครับเนาะเอาแบบนี้เลยนะครับเนาะวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่1แล้วก็วิ่งบน2ตัวสูตรที่1วิ่งบน2ตัวสูตรที่2นี่ มันก็สิเป็นชุดของมันแบบนี้ นะครับเอาก็สิแยกออกมาอันนี้เป็นวิ่งตัวเดียวสูตรที่1และ2อันนี้วิ่ง2ตัวสูตรที่1และ2เนาะเอาบานที่นี่ เอาแล้วนะครับเนาะเอาแยกออกมาได้แล้วนะครับเนาะเพื่อนนะครับบานที่นี่ตัวนี้นะครับชนกระจายเลยนะครับชน5ทั้งหมดเลยนะครับเนาะอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย4 5 6นี่ล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชนล้านเปอร์เซ็นต์ดีแล้วนี่นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยชนนะครับชนวิ่งตัวเดียวไม่พอมาชนล้านเปอร์เซ็นต์อีก นี่นะครับแล้วมาชนหลักสิบอีกเอาบานที่นี่ไม่แต่เรียกหานะครับเพื่อนเนาะนะครับว่าแม่นอันเขาขายอัน โทรทัศน์พัดลมตัวเย็นนะครับนะครับ เบอร์5ไปใส่กับมิตรเบอร์เดียวกันมัดแอดแลดเลยนะครับเนาะนะครับ ไปเบิ่งใส่กับเบอร์เดียวกันมัดตัวบักง่ายเขาติดไว้ฝามัน นะครับเบอร์5ใส่โอ้นะครับ นะครับเนาะบอกว่าสิเป็นแอร์นะครับก็เบอร์5ครับเนาะ ตู้เย็นก็เบอร์5เอ้า มีแต่เบอร์เดียวกันเบิร์ดอยู่ร้านใดก็ว่าคือกันเบิร์ดนะครับเนาะนะครับผมเอาก็จะเลย อันนี้ก็ยังไม่พอเลยขายอยู่5 5วิ่งบน5ตัวเดียวสูตรที่1ได้5วิ่งบน2ตัวได้0กับ5ชน5วิ่งบน2ตัวสูตรที่2ได้0กับ5ชน5ล้านเปอร์เซ็นต์4 5 6ก็ชน5หลัก10 5 6 7ก็ชน5เอา บานที่นี่นะครับเข้าไปคั่วมาได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเนาะไม่เหมือนใครเลย ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะครับเนาะ นี่บ่คือพวกนี้นะครับพวกนี้มันคือกันโพดนะครับเนาะนะครับถ้ามันออก5 5 5เนี่ยว้าย อย่าหัวอยู่3 มือนะครับเนาะนะครับนี่นะครับเนาะวันที่นี้ตัวนี้ได้1แล้วนะครับได้1แล้ว นะครับเนาะได้1ก็จะว่าเด้อ1 5 5อย่าว่าเด้อ นะครับก็สิว่าอะไรเอ่ย5 1คืออยู่นะครับนี่หลักร้อยต้องเป็นตัวอื่นนะครับบ่แม่นซุ่มนี้นะครับนะซุ่มนี้นะจะเป็นหลัก10หลักหน่วยไปเลยนะครับเนาะเอาเขาแยกแล้วนะครับเลข5ตัวนี้เป็นหลัก10เลข1เป็นหลักหน่วยนะครับเอาสำหรับสูตรนี้เดินมา13งวดจังใดก็ขอให้เดินประมาณ30งวดเด้อจังค่อยลดกันสิลดก็ได้เนาะนะครับสูตรนี้นะครับ นะครับเนาะ ถ้าจะหลุดก็ขอให้หลุดในอีกนะครับเนาะ นะครับ อีก10งวดจังหลุดก็ได้นะครับเขาก็สิวิ่ง1นะครับงวดนี้เนาะ นะครับ เอาวิ่ง2สูตรนี้ใส่กันเลยนะครับ วิ่งบน2สูตรนะครับเนาะ สูตรที่1วิ่งบนตัวเดียวสูตรที่1วิ่งบนตัวเดียวสูตรที่2แต่ว่าวิ่งบนนี่มันก็สิมีสำคัญอยู่คือหลักร้อย นะครับในสูตรนี้มันเข้าหลักร้อยด้วยเด้ มันเข้าหลักร้อยหลายงวดอยู่ไหนนะครับเนาะนี่นะครับ097เข้าหลักร้อยนะครับ 063เข้าหลักร้อย603เข้าหลักร้อย626นี่ก็หลักร้อยหลักหน่วยอยู่นะครับแต่ว่า3งวดล่าสุดนี่หลักร้อยเลยหลักหน่วยเลยนะครับเนาะ เนี่ยได้1มาหลักหน่วย ได้8มาหลักหน่วย ได้1อีกก็สิมาหลักหน่วยอีกบ่ เอาเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับเนาะเพราะว่ามันชนหลักหน่วยเขาแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมจังไดกันวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่2นะครับเนาะไม่ชนกับสูตรที่1เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ คู่กันได้นะครับเนาะแล้วก็เป็นเลขที่ชนหลัก10หลักหน่วยพร้อมนะครับนะเลข5ชนหลัก10เลข1ชนหลักหน่วยเอาละงวดนี้นะครับแตก3ตัวหรือไม่หลักร้อยของเฮานี่มันนะครับมันขนาดเลยหลักร้อยของเฮานะครับเดินมาเป๊ะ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 เลยหลักร้อยนะครับเนาะนะครับผมเอาเฮาจังว่ากันนะครับ3ตัวตรงงวดนี้จังไรก็สาธุขอให้แตก3ตัวเด้องวดนี้เด้อนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับรอฟังเสียงฟังเสียงนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมบอกมันคอนเสิร์ตได้เสียงอยู่ซ้ายเสียงอยู่ซ้ายนะครับเนาะนะครับผมแต่ว่าก็อย่าลืม <laughs> อย่าลืมคำเตือนนะครับเพื่อนๆเนาะอย่าลืมคำเตือนโดยเด็ดขาดนะครับอย่าลืมคำเตือนเด้อนะครับคำเตือนของเฮานะครับเนาะก็คือ นะครับเนาะ ของมันบ่มีหักนะครับเนาะมันความแน่นอนของมันก็คือความไม่แน่นอนนะครับเนาะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ ของบ่มีหักนะครับแต่ว่ามันชนกันหลายส่วนมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นคำเตือนเฮาอย่าลืมนะครับเนาะนะครับผมก็คือห้ามนะครับอย่าอยู่คนเดียวโดยเด็ดขาดนะครับนี่คือคำเตือนนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะนะครับผมเตือนเพื่อนๆไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะนะครับเอาเป็นยังล่ะคือไปอยู่ผู้เดียวซั่น เพราะว่านะครับเนาะนะครับมัน เป็นอันตรายต่อตัวของเราเองนะครับเนาะนะครับเพราะว่านะครับเนาะ มันสิได้ออกกันท่านสนอกว่าย่ำเลขเขาประกาศรางวัลน่ะนะเขาประกาศ เลขที่ออกตีดออกมาเนี่ยวืดนะครับเนาะออกมาว่าเนี่ยไก่เพราะมันมาในหนังวินมอง ลมตึง เพราะฉะนั้น ถ้าบ่มีคนเห็นอันตรายนะครับเอากันบ่ทันนะครับเนาะก็สิ มิ่งไปเลยนะครับเนาะนะครับว้ายคนบ่เห็นเห็นแนวใดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยซอยเจ้าของก็บ่ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะก็ต้องอยู่หลายคนนะครับมันจะได้คั่นเอากันสนักว่านะครับยาหอมยาดมยาอมยาหม่องมาพร้อมนะครับเตรียมไว้นะครับเนาะมันจังบ่ได้หายยากมันจังคอยสิท่านการนั่นเองนะครับเนาะเอานะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมคำเตือนนะครับเนาะเอาขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้แอดเซลเพียงสมีนะครับเนาะในคลิปต่อไปเราจะค่อยเบิ่งมาครบ2ตัวล่างนะครับเนาะเลขสูตร5ตัวนะครับในงวดนี้เดินมา13งวดต่อไปเป็นงวดที่14นะครับเนาะเอาขอให้ทุกคนโชคดีคลิปนี้เอาไว้เพียงสมีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ